พาตะลุยล่องเรือผจญภัยที่ Safari World โซน River Safari โซนนี้ต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะ ตั๋วผู้ใหญ่ราคา สองร้อยสามสิบ บาท ตั๋วเด็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท จะบอกว่าอลังตั้งแต่ทางเข้าเลยจ้า ให้ feel เป็นสาวชนเผ่าแล้วหนึ่ง กิจกรรมล่องเรือจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะทุกคน ระหว่างทางที่นั่งเรือก็จะมีแต่ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ลำธาร สิงสาราสัตว์ต่างๆเต็มไปหมดเลย และตลอดระยะทางให้ feel เหมือนได้อยู่ป่าอเมซอนจริงๆ ส่วนโซนไฮไลท์ที่แอดชอบที่สุดคือตอนลอดถ้ำตรงนี้เลยจ้า ด้านในคือมืดจริงๆ ตอนอยู่ในถ้ำก็มีอะไรให้น่าตกใจไม่หยุด กล้องนี้สั่นกันแบบไม่หวั่นไม่ไหว เรียกได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมที่สนุกเลยทีเดียว ยิ่งถ้าได้มากับแก๊งเพื่อนๆ คือกรี๊ดกร๊าดกันเมามันแน่นอน และพอออกจากถ้ำมาก็คือสูดหายใจรับลมแบบสดชื่นสุดๆ พอทั้งอากาศและบรรยากาศนี่คือดีไม่ไหว สำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวธรรมชาติก็ตามมาเที่ยวตามมาสนุกกันได้ที่ Safari World โซน Marine Park ที่นี่เขาเปิดให้บริการทุกวันเลยนะ